สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยนะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ทุกคน โอ้ยปังปุริเย่กันเลยบ่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังกันนะคะ ทุกคนนะคะ ช่องของเรานะคะ มีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ใครที่จะจัดจะตามนะคะ เน้นและย้ำเด้อมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ดูข้อมูลให้ละเอียดนะคะ ดูข้อมูลให้ละเอียดจำชื่อช่องให้แม่นนะคะ ทุกคน เอาด่ากะด่าให้ถืกช่องเด้อก็ยังว่าเนาะแอดก็งงนะถืกด่าสนั่นอ้าวอีหยังวะงงเลยเห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นอั่นมาคอมเมนต์บอกเนาะแอดก็เลยอ้าวอีหยังเกิดอีหยังขึ้นค่ะบ่จักสิหัวบ่จักสิไห้ <laughs> เอ้ยเอาว่ากันไปค่ะทุกคนเนาะแต่ว่าแอดก็อยากให้ เอฟ ซี นะคะ ดูข้อมูลให้ละเอียดหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ หัวข้อเขียนว่าจังใดนะคะ ดูดูให้ละเอียดนะคะ พยายามดูให้มันจบหัวข้อนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะคะ เราก็พยายามจะคัดจะแยกให้นะคะ แต่อย่างว่านะคะ มันมีหลายสูตรหลายแนวทางนะคะ ช่องแอดนะคะบ่จักรัฐบาลไทยลาวพัฒนาสายหุ้นแน่นะคะ ทุกคนแบ่งปันพื้นที่กันไปนะคะ เดี๋ยวช่องสำรองนะคะ มีแน่นอนนะคะ ช่องสำรองนี่แอดอ่าอ่าอยากจะแยกรัฐบาลไทยออกไปทิ้งไว้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเนาะ <laughs> แต่ว่าเราก็ลงช่องเราเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ลงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เออ จังเห็ดค่ะ <laughs> ค่อยทำนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ แนวทางหวยซีเรียสหลายไม่เกินสิแตกค่ะทุกคนนะคะ เบิ้ลหามนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ เบิ้ลหามนะคะ เจ้าแม่นะคะ โอ้สี่เจ็ดสามค่ะทุกคนนะคะ อีซอยดีใจค่ะ เอาไปจ่ายลาวพัฒนาเมื่อนะคะ ทุกคนนะคะ เบิ้ลหามนะคะ เบิ้ลหามนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เข้ามาสามสี่นอยนะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ เข้าสี่นอยเลยนะคะ ทุกคนนะคะ กันเบิ้ลกันหามมาดูกันนะคะ เวลาจับได้เบิ้ลเห็นไหมมันไปศูนย์ศูนย์ลาวพัฒนานะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ หวยจะออกศูนย์ศูนย์นะคะทุกคน หวยออกโจรหาลอยค่ะ โอ้ยออกออกน่ารักแท้ค่ะทุกคนนะคะศูนย์ศูนย์มาจริงๆด้วยนะคะ มีไผได้กันอยู่บ่เนาะนะคะ มีไผได้กันอยู่บ่ค่ะ อ้าว ใครได้ก็ดีใจด้วย นี่มันไปออกจริงๆนะคะ แอดก็บ่คิดว่า แอดก็มองดูแล้วนะคะ เอ๊ะ มันเป็นตะไปอยู่บ่ศูนย์ศูนย์มันไปออกอีหลีค่ะ ให้มองก็มองนะคะ เห็นบอกไปออกทุกงวดเลยค่ะ สูตรนี้ไปออกลาวพัฒนาทุกงวดเลยค่ะทุกคน รัฐบาลไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ ฮานอยสูตรนี้มันชอบไป ก็สังเกตกันเอานะคะ แต่ว่าที่ดีใจสุดเลยนะคะ ทุกคนข่อยแตกข่อยแตกเจ็ดน้อยค่ะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเข้าเจ็ดน้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะ วี ไอ พี นะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะนอย วี ไอ พี ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยปกติ เก้าสิบ นะคะ เต็มเต็มตัวเน้นเลยนะคะนอยกิจเก้าสิบสองนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์ถือว่าเดินดีนะคะ ทุกคนนะคะ แปดเก้าศูนย์ ถือว่าเดินดีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาลองดูเด้อค่ะ นี่นะคะ มันก็พอไปวัดไปวาได้ดิตัวเด่นเข้าดีนะคะ ตัวเด่นเข้าดีหวยปังทุกวันอยู่ได้สูตรแอดนะคะ ปังทุกวันอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวเลขมันจะเยอะนะคะ ตัวเลขก็จะเยอะกับหัวกับหางตีลังกาบ้าง ตัวชอบบ้างนะคะ ตัวกันบ้างนะคะ ตามภาษาข่อยเนาะเอามาดูงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าเอองวดประจำวันที่สามสิบนะคะ ทุกคนนะคะอ่าสามสิบเนาะสามสิบนะคะนี่นะคะ เราก็จะให้แบบนี้ทุกวันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าหวยเขาดีอยู่ได้เก้าศูนย์นะคะ นี่เก้าหกก็ โอ้แปดเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนฟาดเรียบเจ็ดหน่อยเลยนะคะ แต่ว่าแปดนี่มาสองหน่อยเนาะแปดนี่มาสองหน่อยนะคะแปดเก้าศูนย์นี่ก็ตามนี้นะคะ ทุกคนกันเบิ้ลกันหา ถ้าจับถ้าแอดจับได้ได้ได้เบิ้ลแบบนี้นะคะ ถ้าวันไหนที่แอดลืมเขียนนะคะ ทุกคนนะคะ กันไว้หน่อยเด้อกันเบิ้ลกันหามไว้นะคะ ถ้าถ้าไม่ชัวร์ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ มันอันตรายค่ะ อันตรายนะคะ ระวังกันเลยนะคะ ทุกคนถ้าบอกกันเบิ้ลกันหามนี่ ใครไม่ใช่สายเบิ้ลสายหามนะคะ เตรียมตัวโหลด ไม่มาหน่อยใดก็ดอยหนึ่งเหรอจักสมาหน่อยใดล่ะค่ะ ทุกคนมาดูนะคะ แอดแปลงเลขถูกได้หลายค่ะคุณ <laughs> แปลงได้หลายค่ะเลขถูกศูนย์ศูนย์เนาะโอ้หาศูนย์ศูนย์โอ้หลาย ๆ ท่านนะคะ แปลงได้นะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ได้แปลงได้ศูนย์ห้าแปดนะคะ ทุกคนศูนย์ห้าแปดเพิ่นก็แปลงเป็นศูนย์ห้าศูนย์เนาะทุกคนเนาะเพิ่นคือเก่งกันเถอะเว้ย <laughs> เก่งกันเถอะดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยเจ้าของบ่ได้ดอกค่ะ โอ้ยคิดบ่พอจวนห้าร้อยโอ้ คิดบ่ถึงค่ะ ทุกคน มีทุกศูนย์ห้านะคะสามตัวนี่มีทุกศูนย์ห้านะคะ ยกเว้นศูนย์ห้าศูนย์ ฮานอยสูตรรวมนะคะ ทุกคนวันที่สามสิบนะคะ สูตรแอดนะคะ เด่นสามสี่ห้านะคะสามเก้าสามแปดสามเจ็ดสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดนะคะห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดค่ะทุกคนนะคะสี่ห้าเม็ดเดียวแอดเอามาจากตรงนี้นะคะ กันนะคะสามสี่สามห้าเก้าแปดแปดเจ็ดนะคะเจ็ดเก้านะคะเจ็ดหกนะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะสามห้าเก้านะคะสามห้าเก้าสี่เจ็ดเก้าหกนะคะสามสี่ห้าสามสี่เก้าสามแปดห้าสามแปดเก้านะคะเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่เก้านะคะเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดเก้านะคะ ดูให้เป็นข้อมูลนะคะ ดูข้อมูลเราให้ละเอียดนะคะ เรามีนะคะ เราก็เข้าของเราไปละค่ะ เอฟ ซี ชอบด้วยค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบไม่ตามก็ได้นะคะ ทุกคนไม่มีใครบังคับเลยนะคะ อยู่ที่ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนนะคะนอยกิจห้าหกนอยพิเศษหกเจ็ดนะคะนอยปกติเจ็ดสามนะคะนอย วี ไอ พี หกเจ็ดนะคะ กาชาติเจ็ดแปดนะคะ สามัคคีสองสามพัฒนาสามสี่นะคะ ทุกคนศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสองหลักร้อยของเราเรามีหลายสูตรนะคะ เน้นและย้ำนะคะว่ามีหลายสูตรนะคะ โดยเฉพาะลาวพัฒนาเลยยิ่งหลายสูตรมีแยกบนแยกล่างให้นะคะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างตามภาษามีชุดใหญ่ชุดเล็กนะคะแล้วแต่เนาะค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย สูตรมันกับเขาคงมันไปแล้วค่ะ สิถือบ่เท่านั้นล่ะค่ะ เราก็ทำตามสูตรให้ผู้ใดมีบุญมีวาสนานำสูตรก็ได้ปังกันนะคะ โอ้ แต่ว่าชุดล่างลาวพัฒนานี่เข้าดีเนาะทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางปกตินะคะ ปกติของลาวพัฒนานะคะ เอ้ย ปกตินะคะ ฮานอยปกติก็เจ็ดเข้าไปเต็มๆนะคะ เจ็ดสามนะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดสามนะคะ เข้าเต็มๆเลย หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ หนึ่งสี่เจ็ด โอ้ นางไม่ได้จับ สี่เจ็ดสามนะคะ ลืมคือถั่วบ่จ๊ะ อ๋อ มีแต่จับ สี่สามหกนะคะ โอ้ย คือบ่จับ สี่สามเจ็ดเนาะตัวนี้เนาะ สี่สามเจ็ดนี่ เอฟ ซี หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ เจ็ดนะคะ เจ็ดก็เข้าไป สองเจ็ดนะคะ เข้าตัวเน้นเลยนะคะ พัฒนากับปกตินะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม ตรงๆเลยนะคะ ชุดเน้นนะคะ นี่ชุดเน้นนางเข้าดีนะคะ ปังปุริเย่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะ เข้าหนึ่งสี่นะคะ เข้าหนึ่งสี่นี่ตัวเด่นเลยนะคะ เข้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งไม่ได้นะคะ อ่า เข้าเจ็ดศูนย์เจาะเข้าสามหน่อยนะคะ เจาะเข้าสามหน่อยนะคะ หน่อยปกติ หน่อย กาชาดแล้วก็หน่อยพัฒนานะคะ เจ้าแม่เจาะเข้าสาม ช่วงนี้เจ้าแม่จะเข้าตัวเน้นนะคะ เข้าตัวเน้น แอดก็นึกว่านางจะลง วี ไอ พี นะคะ นาง นางไม่ลง วี ไอ พี วันนี้มาแค่ปกตินะคะ แต่ว่ามันเข้าชุดเน้นนะคะ เข้าชุดเน้นห่วยทุกวันเลยได้ช่วงนี้นะคะ สามสี่ วันติดเลยได้เข้าชุดเน้นนะคะ มา มา วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าวันนี้มาปกติเนาะ อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่สามสิบนะคะ ทุกคนนะคะ วันที่สามสิบนะคะ มาดูกันนะคะ นางให้ตัวไหนนะคะ โอ้ยเจ็บคอแท้เนาะ มาดูกันนะคะ เจ้าแม่ให้ตัวไหนนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรของหลานนะคะ ให้ไปที่นะคะ สี่นะคะ แปดหนึ่งสี่นะคะ เม็ดเดียวนะคะ สี่แปดหนึ่งสี่ เม็ดเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ หนึ่งสี่แปดสี่แปดหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ อยู่ที่หนึ่งสี่แล้วก็แปดสี่นะคะ แปดหนึ่งสี่นะคะ แปดศูนย์แปดสี่นะคะ สามแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ วินนะคะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดหกแปดสี่นะคะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดหกแปดสี่ สี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์เจ็ดนะคะ สี่สามนะคะ สี่สามหกนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ตัวแถมนะคะ ตัวแถมหนึ่งสามนะคะ หนึ่งสามศูนย์นะคะ แปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะคะ แปดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งนะคะ แปดสามแปดสามสี่นะคะ เอาพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เน้นระย้ำเด้อค่ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ ดูให้เป็นแนวทางนะคะ ดูให้เป็นเน้นระย้ำเด้อ จะดูให้เป็นนะคะ ทุกคน โอ้ยแอนละเงิดละงอเนาะ ไว้นี่นะคะ ทุกคนแคปเอานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เอานี่เนาะ แคปเอาเลยเนาะ ตัวทงตัวแถมนะคะ สวัสดีค่ะ